เอาสบายดีเนาะทุกคน วันนี้อาจจะพาทุกคนไปกินส้มเนาะ นี่แจ่วของเรา อันนี้ นี่ ทุกคนเคยที่เคยกินอยู่เนาะส้มอันนี้ นี่ ต้นไม้ใหญ่ๆ <coughs> แจ่ว นี่เนาะ แจ่วของเรา แจ่วอัน แจ่วขิงเนาะ นี่ เนาะ นี่เนาะทุกคน <coughs> มากับเคนบรู <laughs> มา วางนี่เลยปะอ่าวางนี่เลย นี่เนาะ แจ่วของเรา นี่เนาะทุกคน อันนี้แจ่วขิงเนาะ เดี๋ยวจะกินให้เบิ่งเห็นจังซี่เนาะ แล้วก็เอาแจ่วตัวนี้ ใส่อย่างซี่เลย นี่ ซี่เนาะ นี่ <laughs> กินเลยเนาะวันนี้ เยี่ยม นี่เนาะทุกคน แจ่วขิงเลยเนาะ จืด เราผิดสูตร นี่เนาะ สุดยอดเลย มากินน้ำกันเด้อ เนาะ สามสิกิน <laughs> หลายหลายวะ เลือกเอาไปตัวที่มันงามๆเนาะ นี่ เนาะ เอาอยู่นี่กินอยู่นี่เลย บางคนก็เคยกินบางคนก็บ่เคยกินเนาะส้มอันนี้ อยากให้ลองเนาะโคตรคักเลย กินสองแบบเขาจะกินสองแบบเนาะแบบที่สอง เอามาเผ็ดใส่ อันนี้เกลือ เกลืออันนี้เกลือกับแป้งนัวเนาะ เกลือกับแป้งนัว นี่ ใส่อย่างนี้เลย อันนี้ขิงอันนี้ขิงเนาะ นี่ขิงใส่อย่างนี้เนาะ นี่ใส่อย่างนี้แล้วก็ นี่ <laughs> เดี๋ยวจะกินให้เบิ่งเด้อ โคตรคักเลยเนาะกินนะ อืม สุดยอด นี่ทุกคน แจ่วขิงเนาะ อ่า <laughs> นี่ อ่า เผ็ดพด อืม นี่ เอาคลิปนี้ก็สิได้จบเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามเลยเด้อ มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าเนาะ มากินอันนี้ให้เบิ่งซื่อๆ ขอขอบใจ